เขาว่า
สี่เพลง
กราบลงครั้งที่หนึ่ง ตดดังปึงมันเจ็บท้อง กราบลงครั้งที่สอง ตดดังป่องท้องบ่ดี กราบลงครั้งที่สาม สาวคนงามฉี่แตกแปะ
บ่มีเทื่อที่สี่บ่
มาได้มาเมียฉี่ สาวคนงาม สารพัด สารพัดฉี่ สารพัดเจ็บท้อง
เป็นแต่ว่าสีเป็นส่วนพวกก่อนเสริมแล้วเพื่อไหน
ก่อน ต่อยหน้าต่อยหลังเขาอยากไปเขา
หาหยอกมาหน่อย
ได้จริงปะ กล้าบายบ่เอา นั่นดิ พ่อหลอดใหญ่น้ำในจังหน่อยเนี่ย ไอเอาออกอยู่นะ มะขามจิริน เออ
เอาฟ้อน ฟ้อน ลำ ลำ ลำถวายให้เบิ่งแหน่ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ จะเบิ่งในท่านี่ล่ะ เขาลำเนี่ย เขาลำถวาย
แล้วกินส้มบักหุ่ง แต่มาชิมมึงด้วย แซ่บ ใจจ่ายจะบอกพี่
เอาไว้รับสองมือเบิ่งเนี่ย
เขาก็ต้องได้บักพริกด้วยอีแม่
เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
คือสาวน้อย สาวน้อยปะแป้ง
เออ
อยากเผ็ด
จะเสียดายแค่
อย่าหลงกินเด้อ สูเผ็ด อย่าตกกับดัก บอกเลย
เออเป็นตรงนี้แท้
ช่วงนั้น
โอ้ยเห็นจากช่วงเลยผู้ขายกินเลยแม่
จักบาทคุณ นี่ไหม ของกอบป่ะ
ไม่ว่าลิขสิทธิ์ได้เพลงนี่
นิด มันสิคลิต เบ้าอันนี้ที่เบ้าแหม่
แม่นบ่เอก
จักบาท
เพลงไผร้องเลย
ดีใจ
แพ้แล้ว
โอ้ยมันสิเดียวเห็นเกิน
เพลงไผนี่
มา
ลิขสิทธิ์บ่
บ่ใส่
ถ้ามัน
เอาไปซื้อเอาสักตัว
โอ้ยมึงมีเพลงลิขสิทธิ์ดอกแบบนี้
เกษตรกรรม เอาขอดูรีวิวประกอบหน่อยครับ
เอาไปกินดีๆแป๊บเอาซื้อไปแบบ
เอาไว้
กินตอนเดียว
มันเต้นแบบลีลาแบบลีลาลาสติก
เออเออ เออ
โอ้ยลีลา
ฮะ ฮะ ฮะ
เนี่ย
ได้เต้าหวานต้นเต้น
ไอติ๊บ
เอามา เอามา
บ่ เอาบ่นี่เอาบ่
เอามาเดี๋ยวให้
เอาบ่นี่
เอาว่างไปให้มันสิพุ่ม มึงมันไปเหยียบไปบังหันกับยายสาม
ใครเหี่ยว คิดถึงหนูไหม ได้ข่าวว่ามีคนมากวนกันเลยพวกมาหา
โอ้ยอย่ามาเลยถอด
มีถุงน่องไหมอ่ะ
พี่เจอถุงกอบแจบ
ว้ายจ้าอย่าตีดักมันเงียบอีเนี่ย
พี่โยกมีถุงน่องไหม
ค่ะนี่รอบพื้นอยู่ดากค่ะ
โอ้ เนี่ย
แล้วแต่ปี้ปี้อยู่ดากเพื่อนค่ะ
มึงเปิดแล้วก็ตีกูเบิ่งดูมึงขาวบ่
ขาวอยู่ได้ด่ะ
โย่ ยังจะมาด่ากูแหล่แท้
เบิร์ปะล่ะ
เบิด ถ้ามาด่าเจ้าของขาวมึงกล้าโซ่กูบ่
นี่เด้
ด่ากูได้ออกฮอตยูทูบหมดเด้อ ติ๊กต็อกก็ได้ออก เฟซบุ๊กก็ได้ออก กล้าเห็นคนได้ด่าคือกูบ่ มึงน่ะบ่มีชื่อเสียงเท่าด่ากูนะจะบอกให้
อันบักจอบซุ้มจอบซุ้ม พี่มาเลย
แม่ มีถุงน่องไหม
ตีกันจนว่าเย็นฮู้ว่า แต่ละมื้อก็ได้
ผู้ใดตี
พ่อใหญ่หลอด
บักกล้องเอาจอมซุ่มเนี่ย เอาได้พ่อ เอาได้
สิเซาเล่นมุกนี่อยู่ ตีกันจนว่าเห็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
นี่ยังพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อันนั้นล่ะ ใจไปจำ
ขออนุญาตเปิดร่างเด้อ กันทะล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 ะ
สเตอร์รูดขอฝากเสียงเพลง ขอฝากดนตรีบรรเลง และฝากเสียงเพลง ไว้กับแฟนๆ ผลงานเพลงอัลบั้มชุดใหม่ของศิลปินนางเอกหมอลำสาว
สนะ
เอกหมอลำผู้โชว์ตูด เวอร์สเตอร์รูด กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ริดสีดวง ขลุ
เฮ็ดหยังเลยนี่
ตัดอันตัวนี้มันบ่แน่นมันเลย นี่
อิหยัง
นี่แน่นแล้วบาด
แน่นแล้วบ่บาดนี้ ยิงมึงดู ปาด ว่ามันธรรมดาตัวนี้ อีเวอร์ปืนโหดตัวนี้
ถ้าบ่ห่างคามือมันสิซ้ำ
จ้า เขาเอิ้นช่างหยังนี่
ช่างมา
สิเฮ็ดหยังบาด
ขอบคุณนะครับ สู้ๆ นะครับที่นางรำสาวสวยของเราด้วยนะจ๊ะ นะครับ ขอบคุณครับ พี่น้องชาว ผัดข้าว
โคตร มีฮอดปืน
หากเข้าสู่ความสุขความสนุกสนานความบันเทิง หากถึงทางการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด
โคตร
สื่อพัฒนาสื่อดีๆ ที่ได้มาตรฐานในการผู้เชี่ยวชาญ
บรรยากาศหลังเวทีของทีมงานครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กำลังจะเริ่มทำการแสดงครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามคลิปต่อๆ ไปของพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วย ขอบพระคุณมากครับ
แค่ 10 บาท